ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะยังทรงพระเยาว์ ทรงได้รับการศึกษาเช่นเดียวกับสามัญชนทั่วไป ทรงศึกษาศิลปศาสตร์ครบ18สาขา เมื่อเสด็จออกผนวชแล้ว ทรงศึกษากับอาลารดาบสและอุทกดาบส จนได้รับความรู้ในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ทรงเป็นที่พอพระทัย เนื่องจากทรงประสงค์ศึกษามากกว่านั้น จึงออกแสวงหาสัจธรรมด้วยพระองค์เอง ทรงใช้วิธีการลองผิดลองถูกถึง6 ปี ที่สุด พระองค์ก็ทรงค้นพบสัจธรรมที่แท้จริง จากนั้นมา ทรงประกาศพระศาสนา โดยวางรากฐานการศึกษาพระพุทธศาสนาถึง45 ปี เมื่อพระพุทธศาสนามั่นคงแล้วจึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน เพราะทรงเห็นว่า สิ่งที่เป็นแก่นเพื่อธำรงพระศาสนาคือปริยัติสัจธรรม คำสั่งสอนที่ต้องเล่าเรียน ปฏิบัติสัจธรรมปฏิปทาที่ต้องปฏิบัติ และปฏิเวทสัจธรรม ผลที่จะพึงบรรลุด้วยการปฏิบัติ ได้แก่มรรคผลนิพพาน ได้รับการจัดสรรไว้อย่างเป็นระบบแล้ว หลักการทั้งสามนี้ ปริยัติสัจธรรม ถือเป็นแก่นพื้นฐานที่จะธำรงพระศาสนา ตราบใดที่ปริยัติสัจธรรมยังคงอยู่ พระศาสนาก็ชื่อว่ายังมั่นคงอยู่ตราบนั้น การเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลก อาศัยหลักปริยัติสัจธรรมโดยพระสงฆ์เป็นผู้สืบสาน หลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาเดิมเป็นภาษามคธหรือภาษาบาลี แต่เมื่อพระพุทธศาสนาเผยแผ่ไปยังดินแดนใด ภาษาที่ใช้สื่อสารก็ปรับเปลี่ยนไปตามท้องถิ่นนั้นๆโดยบันทึกไว้เป็นหมวดหมู่เรียกว่าพระไตรปิฎก พระไตรปิฎก เป็นคัมภีร์หลักสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนา เพราะได้ประมวลพระพุทธพจน์ อันเป็นสัจธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุดกว่าคัมภีร์อื่นใด ทั้งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญ ซึ่งบ่งบอกถึงอายุกาลของพระพุทธศาสนา โดยแบ่งออกเป็น3หมวดคือ พระวินัยปิฎก พระสุตตันตปิฎก และพระอภิธรรมปิฎก พระวินัยปิฎก เป็นคัมภีร์บันทึกระเบียบปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แก่พระภิกษุภิกษุณีมี8เล่ม พระสุตตันตปิฎก เป็นคัมภีร์บันทึกพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่บุคคลต่างๆตามสถานที่ในโอกาสต่างกันมี25เล่ม พระอภิธรรมปิฎก เป็นคัมภีร์บันทึกหลักคำสอนชั้นสูงของพระพุทธเจ้าที่ลึกซึ้ง ว่าด้วยเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพาน มี12เล่ม กระแสความคิดของพระพุทธศาสนาได้แผ่ขยายไปยังประเทศต่างๆ สยามประเทศ เป็นหนึ่งในบรรดาดินแดนที่รับพระพุทธศาสนาต่อจากอินเดีย พัฒนารูปแบบการศึกษาถ่ายทอดหลักคำสอนของพระพุทธองค์โดยมีความสอดคล้องทั้งรูปแบบประเพณีและภาษาของแต่ละท้องถิ่น จนกลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของสังคมไทย ที่มีความหลากหลายทางด้านภาษาวัฒนธรรมจารีตประเพณี ในประเทศไทยมีพระไตรปิฎกภาษาบาลีอยู่3ฉบับคือ ฉบับสยามรัฐ ซึ่งตีพิมพ์เป็นรูปเล่มสมบูรณ์สมัยรัชกาลที่7พระไตรปิฎกฉบับสังคายนา รัฐบาลโดยกรมการศาสนาจัดพิมพ์ขึ้น เนื่องในมหามงคลสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมพรรษา5 รอบ และฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ดำเนินการตรวจชำระตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 วัฒนธรรมประเพณีที่ใช้สื่อธรรมนั้นในแต่ละท้องถิ่น แม้จะมีความแตกต่างกันออกไป แต่สิ่งที่มุ่งมั่นในหลักการเดียวกัน คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งมีหลักคำสอนที่มุ่งสู่สันติสุขทั้งส่วนตนและส่วนรวม พระสงฆ์ที่ทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา มีหลักปฏิบัติเฉพาะ ที่พระพุทธองค์ทรงวางหลักเกณฑ์ไว้ การเผยแผ่พระพุทธศาสนา จะสามารถเข้าถึงจิตใจของผู้ศรัทธา นอกจากอาศัยสื่อคือภาษา ที่ได้รับการจัดสรรไว้เป็นหมวดหมู่ที่เรียกว่าพระไตรปิฎก ซึ่งมีหลากหลายภาษาแล้ว ผู้ทำหน้าที่สั่งสอนคือพระสงฆ์ จะต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอด ที่พร้อมด้วยความรู้ความสามารถ และผู้รับการถ่ายทอดที่พร้อมศึกษาหลักพุทธธรรมด้วยใจที่ศรัทธาและมีปัญญาเป็นเครื่องกำกับ